ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอให้ทุกคนพูดตามผม พร้อมไม่พร้อม พูดตามผมนะครับ upline ที่รัก
Upline ที่รัก
ขอบคุณนะตลอดเวลาที่ผ่านมา
ขอบคุณนะตลอดเวลาที่ผ่านมา
ที่อยู่ตรงนั้นเพื่อฉันเสมอ
ที่อยู่ตรงนั้นเพื่อฉันเสมอ
คอยให้กำลังใจฉันเสมอ
ที่คอยให้กำลังใจฉันเสมอ
ฉันขอบคุณคุณจริงๆจากก้นบึ้งในหัวใจ
ฉันขอบคุณคุณจริงๆ จากก้นบึ้งในหัวใจ
upline ที่รัก
Upline ที่รัก
แต่นับตั้งแต่วันนี้
แต่นับตั้งแต่วันนี้
ฉันจะดูแลตัวเองให้ได้
ฉันจะดูแลตัวเองให้ได้
ฉันจะรับผิดชอบความสำเร็จของฉันให้ได้
ฉันจะรับผิดชอบความสำเร็จของฉันเองให้ได้
ฉันรู้ว่าคุณเป็นกำลังใจ
ฉันรู้ว่าคุณเป็นกำลังใจ
แต่ฉันจะเป็นกำลังใจของตัวฉันเอง
ฉันจะเป็นกำลังใจให้ตัวฉันเอง
รักนะ
รักนะ
จุ๊บจุ๊บเอาปรบมือให้ upline เราอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นความลับข้อที่สองของในธุรกิจเครือข่ายคือ มีระบบแล้วใครต้องใช้ระบบ เราต้องใช้ระบบ โอเคไหมครับความจริงความลับมี 4 ข้อ แต่ว่าเวลาหมดแล้ว ผมคงต้องขอลงเพียงเท่านี้ก่อนโอเคไหมนะครับใครอยากรู้เดี๋ยวค่อยคุยกันรอบๆแล้วกันนะครับ ก็ความลับความลับในเครือข่ายนี้ต้องรู้ว่าข้อที่หนึ่งคือต้องมีอะไรนะ ต้องมีระบบและใครคนแรกที่ต้องใช้ เราต้องใช้ใครคนแรก ใครคนแรก ใครไฟกับเพื่อนฉันจะใช้ระบบ โอเคครับทุกคนขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับนูสกินกับบัตเตอร์ไฟสวัสดีครับ